ครับสวัสดีสมาชิกของสวนทุเรียนมือใหม่นะครับ วันนี้นะครับพอดีมาเดินดูทุเรียนที่ปลูกวันที่ห้าเดือนห้าพศหกห้านะครับ ผ่านมาประมาณหนึ่งสัปดาห์เศษๆนะครับ พอดีต้นนี้นะครับเป็นพันธุ์สาลิกานะครับ สั่งจากร้านนะครับ แล้วผมไม่ได้ไปรับมานะครับ ก็เลยบอกให้แกปลูกลงเข่ง นะครับคนขายนะครับเป็นเป็นเป็นลุงนะครับ แกซื้อมาขายนะครับมาจาก แถวปากใต้นู่นแหละครับสั่งขึ้นมาแล้วผมสั่งจองไว้สองต้นนะครับ ก็เลยบอกว่าไม่มีเวลาไปรับก็เลยให้เอาลงเข่งไว้ก่อนนะครับเห็นว่าเป็นผู้ขาย ขายต้นพันธุ์เนาะมีหลายพืชหลายอย่างผมก็คิดว่า น่าจะ เข้าใจในการในการปลูกนะครับก็ไม่ได้ถามอะไรมากเพราะว่า ลุงก็มีประสบการณ์ในการ ในการดูแลต้นพันธุ์นะครับ หลายอย่างนะครับเพราะว่าเป็นร้านใหญ่พอสมควรแล้วก็มีประสบการณ์ขายมาหลายปี พอผมเอาลงมาแล้วก็มามา ลงดินนะครับตามปกตินะครับ ปรากฏว่าเห็นไหมครับ นี่คือสภาพนะครับ ต้นนี้ราคาอยู่ สองร้อยบาทนะครับแต่ว่าผมเป็นขาประจำท่านก็เลยลดให้ มันเหลืออยู่สองต้นมันไม่มีตัวเลือกนะครับ ก็เลยสองต้นก็เลยเอาเอาทั้งสองต้นนะครับสภาพเป็นอย่างนี้นะครับผมมาดูแล้วดูแลรักษาอย่างดีแต่ใบมันก็กรอบลงกรอบลงไม่ลง นะครับมาอยู่นี้หลายวันแล้วนะครับอาทิตย์หนึ่งผมมาสังเกตดูตามใบมันไม่ขยับตามตามยอดมันไม่ผลิออกมาเลยนะครับ ก็เลยตัดสินใจ ขุดคุ้ยขึ้นนะครับคุ้ยดินนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ตอนแรกๆก็ไม่ได้สงสัยนะครับว่ามันคืออะไรแต่ขุดขุดดินดูนะครับขุดเบ้าข้างโคนนี้ดู ปรากฏว่าลุงเขาใช้แกลบสดนะครับเนี่ย ใช้แกลบสดในการเป็นส่วนผสมนะครับจะเห็นมีแกลบสดทั้งหมดนะครับ แล้วที่ผมเอามือแหย่ลงไปลึกๆนะครับแหย่ลงไปลึกๆมันจะยังมีอากาศอุ่นๆอยู่นะครับ ผมก็ยิ่งสงสัยเอ๊ะทำไมมันอุ่นจัง นะครับ พอขุดคุ้ยขึ้นมาก็จะเป็นเชื้อราครับนี่เห็นไหมครับ เป็นเชื้อราขาวๆซึ่งมันไปกินรำนะครับรำอ่อนซึ่งมันอาศัยอยู่กับแกลบดิบนะครับเพราะว่าแกลบไม่ได้ผ่านการหมักนะครับ แล้วก็มีขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวสด พอสดเนี่ยอาจจะเป็นมะพร้าวไม่แห้งนะครับเนี่ยมันมันมันก็ฉ่ำฉ่ำน้ำอมน้ำนะครับเนี่ยมันก็จะมีน้ำหยดนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้อมน้ำนะครับแล้วก็ไม่ระบายน้ำ มีหนำซ้ำนะครับก็มีเชื้อรานะครับเนี่ย เป็นเป็นเป็นแกลบสดนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับเป็นแกลบสดอพอผมดึงออกมานะครับ รากแรกที่เห็นก็คือ รากเน่านะครับ ผมก็เลยขุดดินออกทั้งหมดเลยนะครับผมผมผมรู้แล้วว่าเป็นวัสดุที่ไม่ได้ผ่านการหมัก อาจจะมีมูลมูลขี้วัวขี้ไก่ด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเห็นแต่มะพร้าวมะพร้าวสับแล้วก็ขุยมะพร้าวละเอียดแล้วก็แกลบที่เป็นขาวๆเลยครับแล้วก็มีเชื้อราผมก็เลยดึงขึ้นมาครับเนี่ย ดึงขึ้นมาเลยผมไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่นะครับ นะครับ ปรากฏว่าที่ลงตะเข่งให้ผมไม่ได้ตัดรากขดออกให้ผมด้วยนะครับเนี่ย ก็เลยรู้เลยว่าโอ้ทำไมจึงเป็นแบบนี้นะครับเป็นรากขดนะครับเป็นรากขดด้วยรากตะขาบก็ ก็เน่าก็เป็นเชื้อราโดยเฉพาะรากขดนี่ครับยาวมากแล้วก็เดินต่อไม่ได้เขาก็มันแตกตรงปลายนิดเดียวนะครับนี่เขามีชีวิตอยู่เพราะรากสองรากนี้เท่านั้นเองนอกนั้นก็เน่าหมดนะครับเนี่ยเน่าหมดเลยเน่าหมดเลยทุกรากเลยครับถ้าอย่างนี้ยังไงก็ไม่รอดนะครับตายอย่างเดียวครับตายนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นเป็นเป็นประสบการณ์ก็แล้วกันนะครับ ก็ผมยังมีสำรองไว้หลายต้นนะครับ ก็เป็นการไว้ใจกันเนาะก็ก็คิดว่าจะเข้าใจในการ ปลูก นะครับก็เลย พอเห็น ทุเรียนไม่เดินนะครับพอมาขุดคุยก็เลยเห็นสภาพอย่างที่เห็นนี้แหละครับรากตะขาบรากหากินเน่านะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมครับรากหยิกงอแล้วก็รากขดอะไรเยอะแยะสรุปก็คือ ถ้าปล่อยทิ้งไว้นะครับ ก็ตายอย่างเดียวถ้าอย่างนี้นะครับตายอย่างเดียว ไม่มีโอกาสที่จะจะจะฟื้นมาได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับลองตัดรากออกแล้วก็ปลูกใหม่ใช้ดินปลูกใหม่เนี่ยก็เตรียม ดินปุ๋ยหมักที่ผมทำไว้เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่า จะสามารถที่จะเยียวยารักษาชีวิตเขารอดหรือไม่นะครับเพราะว่าพันธุ์สาลิกาเนี่ยค่อนข้างหายากนะครับ โดยเฉพาะต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับหายากต้องสั่งพิเศษสั่งซื้อเฉพาะนะครับแถวหล่มสักเพชรบูรณ์ไม่มีนะครับ ก็สั่งมาจากจังหวัดอื่นนะครับก็ใช้เวลาในการสั่งจองพอสมควร นะครับเดี๋ยวฝากติดตามก็แล้วกันนะครับว่า ผมจะรื้อใหม่ตัดรากใหม่เริ่มต้นเหมือนกับที่ปลูกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับวันนี้วันที่สิบห้า แล้วก็ช่วงวันที่สามสิบ นะครับสามสิบเอ็ดเดี๋ยวผมจะถ่ายอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสัปดาห์หรือครึ่งเดือนผ่านไปว่าทุเรียนต้นนี้ยังมีชีวิต รอดอยู่หรือไม่หลังจากที่รากเขาเน่าเฟะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเป็นคนก็น่าจะเป็นมะเร็งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองรักษามะเร็งนะครับทุเรียนของสริกาพันธุ์นี้ดูนะครับก็ฝากติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะถ่าย แล้วก็ แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้รับทราบนะครับ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ